บางคนงงแล้วก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะครูอิ๊ดดี้ไอ้ปุ่มคอมเมนต์ที่เราจะตอบกลับเนี่ยปกติแล้วมันอยู่หน้าอัดคลิปตอนนี้มันหายไปไหนใครบ้างที่หาไม่เจอมาตามมาดูเลยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนไปดูกัน
เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ช่อง TikTok ของตัวเองนะครับให้มาดูตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธงคว่ำแล้วก็มีตาปิดไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ชี้ลูกศรให้ดูครับ กดเข้ามาครับ แล้วเลื่อนมาครับนี่ครับมันจะมีคำว่าความคิดเห็นกดเข้าไปครับ เนี่ยครับตอนนี้ TikTok เขามีการอัปเดตใหม่นะครับ สำหรับของเพื่อนๆคนไหนที่มาอยู่ตรงนี้ก็ลองมาหาที่นี่ได้เลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ที่เดิมนะถ้าเราอยากตอบกลับคลิปไหนเราก็กดตรงที่คำว่าตอบกลับด้วยวิดีโอได้เลยนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆทุกคนลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะเดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้มูมาทันหูฝากแชร์น้ำเนี้ยด้วยครับเด้อ